สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ชั้นเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูศิลานะคะ ในวันนี้เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ชื่อเรื่องว่าเพื่อนบ้านของเราค่ะ ขอให้นักเรียนเตรียมตัวนำหนังสือเรียนขึ้นมา พร้อมกับเอกสารประกอบการเรียน ในท้ายคาบเราจะทำใบงานด้วยกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งภาระงานครั้งที่หนึ่งนะคะ ซึ่งคุณครูกำหนดให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน สิบ ข้อ และให้นักเรียนทำใบงานที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ เป็นการระบุ ชื่อของประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักเรียนก็สามารถส่งย้อนหลังได้นะคะ คุณครูยินดีตรวจงานของนักเรียนทุกเมื่อค่ะ เข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยดีกว่านะคะ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นประกอบไปด้วย สิบเอ็ด ประเทศค่ะ ซึ่งเราจะแยกออกมาเป็นสองกลุ่มด้วยกัน ก็คือประเทศที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรหรือแผ่นดินใหญ่ กับประเทศที่ตั้งอยู่ในหมู่เกาะ เจ็ด ประเทศที่ตั้งอยู่ในแผ่นดินใหญ่ได้แก่ ประเทศเมียนมา ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม และมาเลเซีย ส่วนอีกห้าประเทศที่ตั้งอยู่ในหมู่เกาะนั้นได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน ฟิลิปปินส์ และติมอร์เลสเตค่ะ หากเรานำแผนที่ตั้งของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาดูนะคะ ก็จะเป็นไปตามลักษณะภาพนี้ค่ะ นักเรียนยังจำข้อสอบก่อนเรียนข้อหนึ่งที่คุณครูถามว่า ประเทศใดที่ไม่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทย ได้ไหมคะ อ่า ให้นักเรียนดูจากแผนที่นี้ได้เลยนะคะ ประเทศของเรานะคะ จะมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศด้วยกัน ได้แก่ เมียนมา ลาว กัมพูชา และมาเลเซียค่ะ นักเรียนตอบถูกไหมเอ่ย วันนี้คุณครูจะขอนำเสนอความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพียงสองประเทศนะคะ ประเทศแรกก็คือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา หรือพม่านั่นเองค่ะ ประเทศพม่ามีเมืองหลวงชื่อว่าเนปิดอร์ ด้านความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณได้แก่อาณาจักรพยูหรือศรีเกษตร นับถือพระพุทธศาสนา ทางตอนเหนือเป็นที่ตั้งของอาณาจักรพุกาม ส่วนทางใต้เป็นอาณาจักรมอญ อาณาจักรพุกามจะมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คือพระเจ้าอโนทราหรืออนิรุทธ ทรงขยายอำนาจได้กว้างใหญ่ และทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ประเทศพม่าได้ทำสงครามกับอังกฤษหลายครั้ง จนตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษตั้งแต่พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยยี่สิบเก้า และได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากได้รับเอกราชแล้ว พม่าก็ได้มีปัญหาทางการเมืองมาโดยตลอด และในปัจจุบันกำลังเข้าสู่กระบวนการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านอย่างเข้มข้นค่ะ ส่วนด้านการเมืองการปกครองนะคะ ประเทศพม่าปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ และเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร
ด้านเศรษฐกิจ พื้นฐานทางเศรษฐกิจขึ้นกับภาคเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบลุ่ม ภาคเหนือและภาคตะวันตก มีภูเขาและป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ส่วนทางชายฝั่งทะเลภาคตะวันตกและภาคใต้มีการทำประมง
ด้านสังคมและวัฒนธรรม เนื่องจากมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศ และยังมีปัญหาเรื่องยาเสพติด ที่สืบเนื่องมาจากปัญหาชนกลุ่มน้อยตามบริเวณชายแดนค่ะ ประเทศพม่ามีศาสนาประจำชาติก็คือพระพุทธศาสนา และมีภาษาที่ใช้กันอยู่ก็คือภาษาเมียนมา และภาษาท้องถิ่นของชนกลุ่มน้อย ด้านเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ชาวพม่าจะมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างสูง พุทธศาสนิกชนชาวพม่านิยมไปทำบุญและปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นประจำ ทั้งในวันธรรมดาและวันสำคัญทางศาสนา สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น พระมหาเจดีย์ชเวดากอง ซึ่งเป็นศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองของชาวเมียนมาค่ะ ประเทศต่อมาก็คือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ประเทศลาวจะมีเมืองหลวงก็คือเวียงจันทน์นะคะ ด้านประวัติความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรล้านช้างที่ต่อมาได้แยกออกมาเป็นสามส่วนด้วยกัน คือหลวงพระบาง เวียงจันทน์ และจำปาสัก ลาวได้ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ปลายสงครามโลกครั้งที่หก ตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่น และได้รับเอกราชในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส ลาวก็มีปัญหาภายในประเทศ เช่น การแย่งชิงอำนาจทางการเมือง จนในพศสองพันห้าร้อยสิบแปด พรรคประชาชนปฏิวัติ และได้ปกครองลาวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ การเมือง การปกครอง ลาวปกครองในระบอบสังคมนิยม มีประธานประเทศเป็นประมุขของประเทศ และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล ด้านเศรษฐกิจ พื้นฐานทางเศรษฐกิจของประเทศลาวนั้น ขึ้นอยู่กับการเกษตรเป็นหลัก มีพืชที่สำคัญได้แก่ ข้าว ข้าวโพด ฝ้าย ไม้สัก ยาสูบ มีทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ดีบุก ยิปซัม ตะกั่ว เหล็ก และสังกะสี มีแม่น้ำที่สำคัญได้แก่ แม่น้ำโขง มีทรัพยากรป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ และมีนักลงทุนต่างชาติเข้าไปลงทุนทำอุตสาหกรรมไม้แปรรูปและผลิตภัณฑ์จากไม้ ปัจจุบันลาวเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมไฟฟ้าจากการลงทุนสร้างเขื่อนในหลายพื้นที่ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ชาวลาวมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวลาว ที่เหลือจะเป็นชนกลุ่มน้อย เช่น ละว้า ไทย ม้ง เย้า มีศาสนาประจำชาติก็คือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท มีภาษาที่ใช้กันอยู่ก็คือภาษาลาวและภาษาท้องถิ่นของชนกลุ่มน้อยค่ะ เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ลาวเป็นประเทศที่มีความสงบสุข มีความเป็นมิตร มีวิถีชีวิตเรียบง่าย และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเอกลักษณ์ของชาวลาวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ดีค่ะ
ทั้งประเทศพม่าและประเทศลาว มีความสัมพันธ์กับประเทศไทยเรายาวนานตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน จึงกล่าวได้ว่าทั้งสองประเทศนี้เป็นบ้านพี่เมืองน้องของประเทศไทยค่ะ
มาถึงช่วงท้ายของบทเรียนแล้วนะคะ จะเป็นภาระงานที่คุณครูกำหนดให้นักเรียนทำวันนี้ค่ะ
ใบงานที่ สองจุดสอง ประเทศพม่า ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดสรุปลักษณะ สาม ด้านด้วยกัน ก็คือ ด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ และสังคมและวัฒนธรรมของประเทศพม่าค่ะ ใบงานที่ สองจุดสาม ประเทศลาว ใบงานนี้จะมีอยู่ สอง ตอนด้วยกันนะคะ ตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนเติมข้อมูลของประเทศลาวให้ถูกต้อง จำนวนทั้งหมด เจ็ด ข้อค่ะ ตอนที่สอง ให้นักเรียนติดภาพที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศลาวจำนวนหนึ่งภาพ พร้อมอธิบายประกอบ แต่หากว่านักเรียนหาภาพไม่ได้ นักเรียนสามารถแก้ปัญหาโดยการวาดภาพมาเองก็ได้นะคะ การทำใบงานในวันนี้ นักเรียนสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมโดยการอ่านจากหนังสือเรียนในหน้า ยี่สิบถึงยี่สิบแปด นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบเรียนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ